ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบบรรยากาศกับเหล่าชาวช้างแสนรู้นะคะ ก็มีพี่ใหญ่ของเราพี่แป๊บซี่นะคะ นำทีมโดย โอ้โหคึกคักกันใหญ่เลยค่ะ คึกคักกันใหญ่มากเลยนะคะ คุณทรัพย์เดี๋ยวก่อนลูก รอก่อนให้เขาโชว์ลีลาก่อน ซอออเดอร์ละ โอ้โหตกใจเล็กน้อยเล็กน้อย เนื่องจากเพื่อนเยอะมากวันนี้ บรรยากาศเหล่าชาวช้างเยอะมากเลยนะคะคึกคักกันใหญ่เลย <laughs> มาดูกันใหญ่ กับความโชว์น่ารักแสนรู้ของพี่เป๊ปซี่นะคะ
เป๊ปซี่เล็งเป้าที่นะ
ดู โชว์ลีลา
คือช้างไม่เท่าไหร่นะครับควานนี่เลยครับหนักเลย
ช้างไม่เท่าไหร่นะครับควานนี่เลยครับ
ก้อนหน่อย เอากล้วยก้อนเดี๋ยว
จะสู้ยอดทองนำโชคได้หรือเปล่าครับแบบนี้
ไม่ได้
ฮะ ลูกแซงเจ้ากับพอดีเด้อมั้ง เดี๋ยวฮะ ก็รอ ยังไม่ได้สักลูกนะคะ บรรยากาศคึกคักกันมากเลยนะคะ ท่าเยอะพี่เป๊ปซี่ เล่นท่ายากอีกนะคะนี่ จะเข้าหรือเปล่าสักลูก หนึ่งสอง โอ้
รอดตายแล้วครับรอดตายแล้วครับรอดตายแล้วครับผมทีนี้
อันนี้ก็จะเป็นคำหมื่นนะคะกับ แม่แม่น้องเล็กนะคะ ตัวนี้คนไหน อ๋อยอดทอง สงสารสาวจัง ยืนมองเลสผู้บ่าวอยู่นี่แหละเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนลูกอันนี้มาก็เพื่อมาให้นางเจอกับพี่เป๊ปซี่นะคะ นานมากแล้วที่ไม่ค่อยได้เจอกัน มาดูบรรยากาศกันค่ะแม่ๆค่ะครั้งแรกที่ได้เจอกับพี่เป๊ปซี่จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ลุ้นก่อนลุ้นก่อนดูผู้ชมนะคะ อยู่ระแวกนี้ ลุ้นลุ้นกันลุ้นกันกับการปานะคะ
ไม่ได้ทั้งร้อยเลยครับ ได้ได้ครับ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 
แป๊บซี่มองใหญ่เลย
พี่แหม่มถ่ายรูปหน่อย
ได้ครับเข้ามาเลยครับ
จับไปหน่อย
เข้ามาเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนิสัยดีครับถอยไปถอยไปครับ
อืมก็มีแม่แม่ เอฟ ซี มาดูด้วยนะคะเกาะติดสถานะ
สวัสดีนะครับ นี่นะครับอ่าอ่าอ่าดูพี่แมวครับผมดูพี่แมว นี่ครับผม
สาวมองหาโอ้ดีใจใหญ่เลยดูตาดูตา ตาอื้อหือมันกายเอากล้วยให้ยังกัน
หมดแล้ว
หมดแล้วนะสามวีเลยนะ
ใครจะมาก็มานะครับ
ไอ้มุดอยู่ในว่าก็ลอยไปไอ้มุด
มุจิกันเนี่ยข้างหลังเลยบอกเอาอ้อมไปข้างหลัง ไปกินอาหารกับเขานะคะ ยังไงก็ฝากน้องพูนทรัพย์ด้วยนะคะ
เรายังมีใช่ไหมรายการของเรา
เฮ้ยหลานเดินดีๆเดินดีๆโอ้ยทุลักทุเลมากเลย
โอ้ยอยากทะลุจอไปหาไอ้ชาแล้วครับพี่แมวเขาได้ชาเลยเยอะ
มาเกาะติดสถานการณ์กันค่ะ
อ่านตรงนี้
ไปเบิงบงนันเด้อ
สรุปพี่แบบที่แพ้ครับครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้องยอดทองกันนะคะ ก็พี่ใหญ่เราพี่เป๊ปซี่กันค่ะ
ไปทีเดียวครบแก๊ง
พี่ประเทศไม่มาพี่ประเทศมาแต่ง โอกลับแล้ว
ไปวันนี้เหรอพี่ขับรถแป๊บตีสองเจอกันนะพี่แอนนะครับ ตีสองเจอกัน
อืมคึกคักใหญ่เลยนะคะวันนี้
มาเลยครับ
ก็เจ้าเจ้าเจ้าถิ่นไม่ได้ไร
ใครก่อนก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปไลฟ์พรุ่งนี้ต่อ
มาดูน้องพูนทรัพย์มาเจอกันครั้งแรกกับพี่เป๊ปซี่กันค่ะ
โอ้พูดครับในชุดบ้านครับผม ยังครับยังยังยัง
ชุดบาสเล็กน้อยค่ะเล็กชุดบาสเล็กน้อย ลูกบาสเล็กเกิน
เอาเอาสองลูกพอ ไม่ต้องมาเยอะเอาแค่สองลูก
อ่าครับ สวัสดีครับผมรายงานตัวครับ
มารายงานตัววันดีที่สวยครับเสียงด้วย
อือหือมาเทียบพี่ใหญ่ มองเหมือนกันเลยมองไม่ได้
เยอะจริงโม่อะไรเหรอ
ก็ให้ภาพบรรยายกันค่ะนะคะแม่ๆค่ะ วันนี้ก็จะได้คุ้มกันเลยทีเดียวค่ะ ก็คืนกำไรให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ได้เจอกับเราชาวช้างเยอะกันพอสมควรค่ะ อุ้ยยา <laughs> ตกใจ โอ้ยดูดูดูตานาง ไม่อ้อนพี่เป๊ปซี่ใหญ่อ้อนอ้อนอือหือ
เจ้ามือ นายดีใกล้กว่านะ
โอ้
กวานดีใจมากเลยครับพี่กวาน
คือ คือ
เอาไปขอบคุณสิไปขอบคุณดิ
จะได้
ไปขอบคุณดิไปขอบคุณดิบอลนี่
วันนั้น
อ่ะขอบคุณนะ อ่ะต่อไปน้องยอดทอง
แล้วไปแล้วไปขอบคุณบอลนี่ยืมไป
อันนี้น้องยอดทองกันนะคะ
ดีใจก็ดีใจเกินสองลูกสองลูก
อือหือ
สวัสดีครับมันก็ไม่ได้เนาะ
ท่าเยอะ น่ารักกันทีเดียวค่ะแม่ๆค่ะ ไม่ต้องเล่นท่านะคะลงอย่างเดียว
ไป ไป เย้
เอาสายหยอดจริงๆเลยนะสาย
ทางโน้นตื่นใหญ่เลยตื่น
มาครับ
หยอดนะสายหยอด
กินนิ่มๆครับ
มายืนกับพี่เป๊ปซี่ตัวเล็กมากเลยนะคะ อือหือ
อ่ะพี่แป๊บมาแล้ว
พี่แป๊บ
อันนี้กินง่ายเลย อันนี้กินง่ายเลย
ยังไม่เข้าเลย
ทางโน้นทักทายกันใหญ่นะคะ
ตายแล้วโอ
ทาง้นี้ทางนี้เขาเล่น ทางโน้นทักทายกันนะคะ ก็มี
ขนาดกินนิ่มๆแล้วนะครับผม
จะก๊อปปี้เนาะยัง
โอ้ตายเลย
โอ้ยลอย
โอ้
ลอยมายังสวยงามเลยเนาะ
นี่กัน
ไปเน้นๆเลยได้กี่ไหม
ไม่กล้ายวดยวดแล้วกู
วันนี้ก็เป็น
เอ้ย
อีกวันนะคะ ที่ว่าคืนกำไรให้กับแม่แม่พ่อพ่อกันนะคะ ก็ได้มาเจอกับเราชาวช้างแสนรู้กันเยอะพอดีเยอะพอควรค่ะ ก็มีทั้งน้องนำโชคนะคะ ที่อยู่ฝั่งนี้
เอาไหมครับไหมครับผม
น้องยอดทองที่อยู่ข้างหลังกันนะคะ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นน้องจุ๊บแจงนะคะ พี่แป๊บซี่ แล้วก็ แม่คำหมื่น แล้วก็น้องเล็กนะคะ รวมถึงน้องพูนซับด้วยค่ะ
สรุปแล้วพี่ของเรา
อืมวันนี้เราก็มาเอาแค่
แพ้หมดเลยนะครับ
ได้เจอกับหน้าพี่แป๊บซี่นะคะ
ยังเหลือ ครับยังเหลืออีกครับ
ฝาก
ฟุตบอลครับฟุตบอล
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
บอลฟุตบอล
กด Subscribe ให้กับช่องน้องพูนทรัพย์กันด้วยนะคะ
ฟุตบอลนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ
มาเลยครับ เนี่ยตบเลย
นี่ก็ เป็นฤกษ์งามยามดีได้มาเล่นกับกับ
มา
เราชาวช้างกันค่ะ
เดี๋ยวไปจับเดี๋ยวจะเป็นคนจับโกยนะครับ
คลิปนี้ยังไงก็ ขอลาคลิปไปก่อนนะคะแม่ๆค่ะ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาคลิปไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เห็นของกินนะคะเห็นของกินเห็นของกิน
ขอขอขอใหญ่เลย
นะขอ
อ่ะ